สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็พบกับช่องน้องพลอยแพร channel อีกแล้วนะคะทุกคนก็ channel น้องพลอยน้องแพร channel อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็จะแบบสะอึกหน่อยนะเพราะว่าเราแบบ ไม่ได้กินน้ำไงคือแบบกินน้ำน้อยมากมันเลยจะสะอึกอึกอึกนะคะ ก็ถ้ามีเสียงกวนอะไรนะคะ ก็ต้องขออภัยนะทุกคน เกิดข้อผิดพลาดอันใดนะคะ ก็ต้องขออภัยค่ะทุกคน ทุกคนจำคลิปแรกได้ไหมคะที่เราอะ รีวิวของที่ซื้อมาจากชลบุรี3ถุงหรือว่า2ถุงนั่นแหละค่ะ นั่นแหละค่ะ ทุกคนเราบอกทุกคนว่า ถ้าอยากให้เรารีวิวชิ้นไหนให้คอมเมนต์มาใช่ไหมคะ แล้วก็มีน้องคนนะคะคอมเมนต์มาว่าอยากให้เรารีวิวเจ้าถั่วตัวนี้นะอันนี้เรายังไม่ได้แกะนะคะ มีน้องๆคนนึงนะคะพิมพ์มาว่าอยากให้เรารีวิวเจ้าถั่วตัวนี้นะคะ เราก็เลยจะมารีวิวให้ดูกันนะว่า เราจะได้ตัวไหนนะคะ จากไอตัวนี้นะ อันนี้นะคะ ลืมบอกราคาในคลิปแรกนะคะ อันนี้นะคะ ซื้อมาในราคา 30 บาทนะทุกคน แค่ 30 บาทแล้วคือแบบถูกมากแค่ 30 บาทเองนะ ใครคิดว่าคุ้มหรือไม่คุ้มก็ ดูเอานะคะ แต่เราคิดว่าน่ารักดีนะคะ บีบออกมาจะมีตัวให้สะสม มีให้สะสมถึง 9 แบบนะคะทุกคน 30 บาทคือเวอร์น่ารักมากนะคะทุกคน
กูไปไหนวะ
ได้ว่า
ขี่ได้หน่อยนึงเนี่ย
ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนยี่
ขี่ได้หน่อยเดียวอย่าไปบิดแรง
เดี๋ยวเรานะคะมาแกะกันเลยนะคะทุกคนยี่
โอ้ยพลอยแบตจะหมด